อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สิบโมงเช้าวันเสาร์ที่สองธันวาคมหกหกค่ะพี่น้องขา มาดูกวางว่าได้อะไรกินจ้า อืม ได้อะไรกิน แต่ไอต่อฟางเข่า กับหญ้าคันแท่นาได้นี่เนาะ อืม ใช่ไหมออนอิน ออนอินอินออนอะตอมต้องติงตุงติงตุงตังเห็นไหมลูก อ่ะถือให้อ่ะ ไอวีก็มุดเข้ามานั่มค่ะพี่น้องมาหน่อย ติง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  ติงติงติง ติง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  ติงติง เอา กินเอา <laughs> กินเทละเส้นค่ะพี่น้อง กวางนี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงง่ายตอบโจทย์ปลอดโรคปลอดภัย ที่ราคานี่ กินก็บ่ได้กินหลายคืองัวเลยค่ะ กินแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักโตเนาะค่ะ นี่ย่างโตนี่ก็ประมาณห้าสิบหกสิบโลนี่กะ กินมือละห้าหกโลทันค่ะนี่ กินเทละเซนไปค่ะ เทละเซนไป เอาลูกเนาะ กินเทละเซนเนาะทางนี้จะมีร่มเงาของสแลนค่ะพี่น้องค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของสแลนนะ <laughs> ให้ร่มเงาได้ค่ะพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นหมองอินดี้เล่นน้ำจ้าพูด เอาลูกอะ นี่ ธรรมดาเขาก็บ่ค่อยอยากก้มแล้วค่ะ แต่ว่าก้มก็กินได้คือกันนะคะนี่ค่ะ เลี้ยงง่ายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องใครที่สนใจกวางนะคะ ไม่ต้องลังเลสงสัยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยโทรมาได้จ้าดัมฟาร์มยินดีค่ะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ มีกวางสามสายพันธุ์จ้า รูซ่าซิก้า แล้วก็ลูกผสมนะคะ มาเลยจ้า ยินดีค่ะ อินดี้ อินดี้อย่าทำหมาน้อยได้ลูก อินดี้ แม่ไม่เอาไม่ทำหลานนะ อินดี้ อย่าทำหมาน้อยได้ลูก โอ้ยลมเย็นสบายค่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะ ลมวอยวอย ปะเราไปเบิ่งทางโนนกันดีกว่าค่ะคุณนะคอกโนนนะห้องอิ้วอิ้วไปเบิ่งค่ะพี่น้อง คอกทางโน้นอิ้วอิ้วอยู่ เออ เออ หนูได้อะไรกิน หนูได้อะไรกินลูกหนูอิ้วอิ้วอยู่นี่ ฮะ ได้อะไรกิน โอ้ได้ฟางข้าว ไปถ่ายคอกนี้ดีกว่า ได้ฟางข้าว เรามีกวางสามสายพันธุ์ นี่ มาลูกมา เออไอไอวี่รอที่นั่นแหละ ไอวี่รอที่นั่นแหละ ว่าไงครับว่าไงลูกพารวยเป็นนุ่มเต็มโตเลยเด้อค่ะพี่น้องพารวยนะนี่ค่ะ เขากำลังขึ้นพี่น้องเพิ่นแปดเดือนแปดเดือน วันที่สิบเอ็ดนี่ก็จะครบเก้าเดือนค่ะ เขากำลังขึ้นค่ะพี่น้อง แสดงว่าเขานี่ขึ้นแบบ เขานี่จะขึ้นตอนอายุ แปดเดือนกว่านี่แหละค่ะนี่ค่ะ เขาคนกำลังขึ้นพี่น้องโตน้อยอยู่ นั่นเลยจ้า พารวยนะคะพารวยมีคนฝากความคิดถึงมานะลูกพารวยน้อย ส่วนอุ้งอิงมันเจ็ดเดือนกว่าค่ะ แสดงว่าเขานี่เริ่มงอกตอนแปดเดือนกว่าพี่น้องนี่เลยค่ะเขาเพิ่น พารวย <laughs> หมู่บ้านวิไผโชคดีโชคหมานเลยค่ะพี่น้องวันที่หนึ่งธันวา ทางนี้บ้านได้ตรวจลอตเตอรี่อยู่ค่ะเพราะว่าทางนี้จะเป็นชมรมคนมักสุยค่ะพี่น้องซื้อลอตเตอรี่มิตรสุยไปสุยมาจ้ะ ยามใดบุค่ะจะจะแบบ เป๊ะเป๊ะกับเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของสแลมนะคะ นี่ มีให้ร่มเงาได้นะคะสแลน ให้ร่มเงาได้ คอกนี้จะเป็นคอกกำไรนะคะ พอยายอ่อนแล้วตังซื้อให้นะคะเพราะว่าเป็นลูกทั้งห้าตัวเลยนะคะ ปลายปีนี้เราคิดว่าเราจะได้ลูกทั้งหมดเจ็ดตัวเป็นกำลังใจให้อดัมฟาร์มด้วยนะคะพี่น้องคะ ไอวี่อย่าไปใกล้เด้อลูกมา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  ไอวี่ อ้ายสิกินหัวเอาอยู่ เอา ห้าเดือนเลยได้ค่ะนี่ตัวน้อยๆนี่ก็ได้ นี่คนนี้ค่ะอุ๋งอิงนะคะ เอฟ ซี ลูกสาวเพิ่นถามมาว่าแม่ไหนอุ๋งอิงตัวไหน นี่อุ๋งอิงเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะ อุ๋งอิงมีคนถามหานะลูก อุ๋งอิง แบ่หลงทางกันบ่ ห้องหากันนะคะ ป้าปาจะพาออกไปแล้วไม่ทำหลานไม่ทำหลานลูกไม่ทำหลานน้องก้าวเจริญทรัพย์นะคะเขาขึ้น สูงพอสมควรนะคะเพิ่นออกเดือนท่านว่าค่ะน้องเก้า น้องเก้า คนนี้น้องสิบคนโน้นน้องสิบเอ็ดคนนี้พารวยกับอุ้งอิงมักอยู่น้ำกันเนาะค่ะ เขาบ้านขึ้นอยู่ พารวยเขาจะขึ้นตอนไหน แสดงว่าตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะเป็นเป็นพี่พารวยแน่เลย พารวยเป็นตัวที่สิบสองนี่เขายังไม่ขึ้นเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ ต้องขออภัยนะคะเมื่อกี้บอกผิดตัวนั้นไม่ใช่พารวยนี่ค่ะพารวยนี่ นี่อุ๋งอิงเขายังบ่ขึ้นเลยพี่น้อง เพิ่นจะครบเก้าเดือนวันที่สิบเอ็ดเลยเด้ค่ะเขายังบ่ขึ้นเลยค่ะนี่ อืมน่าสงสัย <laughs> ฝากติดตามต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากช่องอดัมฟาร์มด้วยจ้า ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ